ให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือก
บอกให้กินปลาร้าไง
ไม่
ขี้ก็ได้
หมายความว่ายังไง
ก็ฉันบอกให้กินขี้ไงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
หุบปาก
เสียงดัง
บางสิเสียงดังก็หัดอุดหูสิ
เครื่องสำอางเธอน่ะซื้อที่ไหน
รู้เอาไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยเป็นแอร์
ฉันถามว่าเครื่องสำอางเธอน่ะซื้อที่ไหน
ทำไม
อยากได้
ไม่เป็นไรแบ่งกันใช้
ไม่ ฉันไม่ใช้ของร่วมกับใคร
แบ่งกันใช้
ฉันจะฟ้องแม่
ไม่สำเร็จหรอกคุณ
ทำไม ทำไมเธอถึงชอบแย่งผัวชาวบ้านเขา
ทำไม
ก็เพราะว่ามันนิสัยเหมือนฉันไง ฉันนี่แหละ ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาเหมือนกัน
มันหนักหัวคุณหรือยังไงฮะ ตกใจหมดเลยอะทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยอะเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป ฉันสวยไหม
ไม่
โถ แล้วมึงสวยตายล่ะ
ขอให้มันตาย ขอให้มันโดนรถชน ขอให้มันโดนฆ่า ขอให้มันตายโหงไป เป็นบ้าอะไรขึ้นมาคะ
ใช่ หนูเป็นบ้า
ให้แล้วกว่านี้
ชอบผู้ชายคนนั้นเหรอ เพราะถ้าคุณชอบเนี่ย
ฉันก็ยังยินดี
ฉันจะแย่ง
ทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมาย